ครับสวัสดีครับผมเอา เอา เน่ เอ๊ะจะไปเดินตามคนขับแมคโครไปทำไมเนี่ยนะ เอ๊ะ ไอ้ ไหน โอ้มันมีมีสูงต่ำดิ รถปิกอัพมาเขาก็ถอยปิ๊บนี่อืม ดูอ่ะ ไอ้เวลาเข้าแมคโครก็ไม่เคยเอาหน้าเข้าดอกถอยแต่ตูด วันนี้ก็เดินตามเขาต่อยต่อยต่อยดูนี่ โอ้ดูดู อ่าเมื่อคืนนี่ <laughs>
เออมาที่ราวรถเนี่ย
โอ้สงสัยจะนอน จะนอนบ่ โอ้ยไม่กินข้าวนะ กินข้าวกันไป ไอตอนอยู่โทนหนึ่งนะอุ้ยท้องจนป่อง มาอยู่นี่ทำไมท้องมันแฟบไปไหนหมด <laughs> เฮ้ยเป็นเบาหวานหรือเปล่านี่ <laughs> เป็นเบาหวาน เป็นความดัน โอ้ยเมื่อคืนเอาเครื่องลุยมาก็ไม่แจ๊ลุยด้วยเนาะ เครื่องลุย <laughs> เอาไป
กลัวเร็ว ฝากกินฝากมานอน
เอาแล้วแล้วไอ้ฮะ นี่นี่จะไปไหนกินข้าวแคมป์ป่ะ
กินนี่ละ
หรือกินข้างนอก ไปกินออมหนูไปเดี๋ยวมันจะเหลือ ไปเออ นี่ดูทำท่า
อืม โอ้ยนอนไม่นอน
โอ้
โอ้ปวดหัว
นี่
จักรู
<laughs>
โอ้ยผมไผนี่ โอ้ย
พอเขาขึ้นตรวจหน้ารถไม่มีเส้นผมเขาก็ถามอีกหัวโล้นนั่นมันเป็นใครอ่ะ
ผมยาวๆนี่ผมใครนี่
เออ มาปุ๊บไม่เห็นเส้นผมไงก็ว่าอีหัวโล้นนั่นมันเป็นใครอ่ะ นู่นนู่นเอาหกล้อไปแล้ว
ได้นี่
แค่นี้ละ
กินข้าวกับแคมป์อ่ะ ไอ้ยา ไอ้ยา
ใส่ถ่ายรถข่อยเขามีประกันเนี่ย
ไม่ไม่ไอเมื่อคืนน่ะ ผมสังเกตว่าจะฟังเสียงอ่าว่าจะฟังเสียงเขาจะออกเวลาไหนเขาออกรถเขาไม่ให้ผมรู้เลย
เมื่อคืนอย่างห้าว ดูท่า
ออกรถน่ะ ปกติเขาจะเบิ้ลเวลานั่นเขาจะเบิ้ลแบบปุ้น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 อันนี้ออกแบบเงียบกริบ กลับมาทีหนึ่ง
มันเขียนออกว่าจัก
ตีสาม ตีสองหรือตีสามนะโวกว้าวโวกว้าวโวกว้าว
พูดออกคลิปบ่นี่
เหมือน เหมือนนกเอี้ยงอ่ะ
ฮะถ่ายคลิปบ่
ได้คลิปเลยเนาะ
ตายเลยเนี่ย
ตายอะไรตาย
ลบใจแล้ว ไม่ลงไม่ได้แล้ว
เออ
ไปหาหนูมาเนาะ
ไปหาหนูเนาะ ไปยิงหนูวะ
อืม ลงคลิปแบบนี้ก็ตายที่คน
เออ
แต่มันนานหรอก
ตายยังไงก็ตาย ตายแน่แน่ โอ้ สู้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 
งานหนักเนาะ
โอ้ย ไอ
งานก็หนักกว่าเขาดิ
ฮะ งานหนัก งานหนักใช่ไหม
โอ้เคยเห็นแล้วฝาขางรถ
ของใครอ่ะ
รถไฟ
โอ้ โอ้เข้าแคมป์กินข้าวเที่ยง ตาแกมาจากบ้านกรวดเลยแกจำเราได้ นี่แม่ค้านี่นะ แต่มาถึงแกว่าเอ้ามาจากบ้านกรวดบอกเขาว่าอ้าวจำเราได้
เอาเข้าไปเนี่ยห้อง
โอ้ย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 
อะไรวะเนี่ย
หาที่จอดไม่เจอเลยทีนี้ เออเอา เออ โอ้ย
ตายผมตาย
หาที่จอดไม่เจอเลย
ตายตายดอก
เดี๋ยวตอนออกออกไม่ได้เลยที่นี่
บ่ตายมื้อนี้บ่ตายดอก
อืม โอ้ย
มาสู้ใส่จิ
อ่ะเขารู้ซื้อน้ำหวาน อันยังอยู่บ่
ตามเมื่อวานเขาในสตู
เอาสู้ สู้ไม่สู้ <laughs> นั่นนั่นนั่น <laughs> โอ้เอา
โอ้ เศร้าเศร้าเลิกกินเรื่อยเรา
เฮ้ยเพิ่งเพิ่งได้ยินวันนี้แหละ เออ ตอนเย็นกินนี่ไหม ฮะ
เลิกแล้ว
ตอนเย็นน่ะ
เลิกแล้ว
เลิกแล้ว พักตับป่ะ เรียกว่าพักตับ กินตรงไหนกินเนี่ย
กระเดา
กระเดา
อะไรเลย
ฮอสฮอตฮอส ฝรั่งมันบอกว่าฮอส ฮอสฮอสเมืองไทยฮอส
ฮอดฮอด ฮอดแล้วฮอดแล้วเข้าใจ
ฮอตนี่ฮอตมันบอกว่าเมืองเมืองไทยฮอต
เข้าใจแล้วนี่เนาะ นี่เนาะ อันนี้ละ
ฮอต
ก็ยาวสุดแดดได้อยู่
ครับนัว
นี่ครับกับข้าวเที่ยงเรา มีแค่นี้แหละ
นะจัดใส่
อืม
เจ้า
มีแค่นี้แหละกับข้าวเที่ยง
นั่งหันที่ละ
อืม
นั่งครับ
นั่งไม่อยู่
อืม แบบไหนครับ อร่อยไหม
ทอดอร่อย ทอด
ทำไมทำไมว่าทอดอร่อย
หนูทอดอร่อย
ใช่ไหม
นะ
ครับ นี่กับข้าว
อืม
กินโทรศัพท์ไป
อยากบอกรู้
เล็ก นี่ จันชูบอกว่าเย็นนี้ไม่กินแล้ว บอกว่า
ข้าว
จะพักร่างกาย
คนตอนพรุ่งนี้เลยบอกเนาะ
หืม
วันนี้มันก็เดิน
อืม
ไม่
นะ
พรุ่งนี้
ยืมแล้ว
อะไร
วันนี้มันย้ายรถย้ายอะไรไป
อืม ยายแมคโครไปด้วยป่ะ ยายแมคโครไปเวลาที่ไม่ออกอะไรแบบนี้นะ
อืมของ กุ้งก็อยู่เลย
พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้วันนี้ก็หยุดไป จันชู
นอนแล้วครับ
จันชูไม่ไหวแล้วจันชูอยากพักผ่อน
บอกให้นอนไม่นอน
กินเหล้า
อยากจะไปยิงแต่หนูแหละ นี่
ไปหามากกับพวกกินเนาะ
เออ อร่อยนักนี่หนูนี่
มากเลยเนาะ
ข้าวเลย
<laughs>